วันนี้แม่แหม่มจะมาทำอาหารเมนูที่แบบคนรวยเขากินกันนะคะยุคลุงตู่ก็คือ นี่คือ ผัดกระเพรานะคะพริกร้อยเม็ดนะคะอันนี้คือเมนูเมนูคนรวยนะคะยุคลุงตู่ต้องคนรวยเท่านั้นนะคะนี่ วัตถุดิบของเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอันดับแรกใส่น้ำมันลงไป นะคะน้ำมันของเรา อันนี้น้ำมันเพื่อสุขภาพนะทุกคนนี่เป็นไงน้ำมันของเราอันดับแรกใส่กระเทียมลงไปให้มันหอมก่อนทุกคน เออหอมหอม นี่ อันนี้สูตรของครัวอีแหม่มนะคะ เราจะเจียวกระเทียมให้หอมหอมก่อนนะคะ ต่อไปใส่พริก พริกจะมีทั้งพริกสดพริกแห้งนะเราใส่พริกสดไปก่อน ทำตามสูตรของแม่แหม่มได้เลยนะคะทุกคนนี่แหละ ตามด้วยพริกแห้งของเรา ปาด ไม่เผ็ดให้มันรู้ไป ผัดต่อไปให้หอมหอม นี่ฟังเสียงกระทะก่อน นี่พระเอกของเรา หมูบดนะคะทุกคน นะคะเมนูนี้ก็แบบของคนรวยเขาทานกันนะคะทุกคนนี่ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่แหม่มจะใส่ ซอสนะคะ หยอดลงไปเลย ตืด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  นี่ ไป อันนี้คือน้ำตาลทรายรสดีแล้วก็ผงนัวใส่ลงไปเลยทุกคน เตรียมพร้อม ผัดเข้าไปเลย ผัดกะเพราคนรวยยุคลุงตู่ ซีอิ๊วดำสักหน่อยเพิ่มสีสันนะคะทุกคน อืดอืมอันดับสุดท้ายคือกะเพราของเราตรึบ กะเพรา เอาเลยใส่ลงไปกะเพราหอมๆ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวอีแหม่มกับเชฟมาลีแล้วก็น้องหลุยนะคะทุกคน เข้าครัวกับแม่แหม่มมาทำอาหารคนรวยกันใช่ไหมหลุย
ใช่
ซึ่งอาหารนี้ก็คือ
กะเพรา
กะเพราอะไร
กะเพราอะไร
ไข่ดาว
กะ
หมูสับ
เฮ้ยกับอันนี้ช่วงโควิดนะคะอาหารคนรวยอาหารของลุงตู่ยุคลุงตู่ก็ต้องเป็นกระเพราหมูสับไข่ยางมะตูมนะคะทุกคนพริก
มันเห็น
นี่เลยหนึ่งร้อยเม็ดทุกคนเอาแบบให้กินไม่ได้เลยหรือบอกว่าสู้ตายเพื่อคนดูเพื่อ เอฟ ซีถูกไหมเราพร้อมลุยกันหรือยัง
ครับ พร้อมแล้วครับนี่
อ่ะถ้าพร้อมแล้วจัดการลุยกันเลยนะคะน้ำซุปเราก็มีนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครแบบอ่าเผ็ดจัดจ้านในย่านนี้ก็
น้ำซุป
น้ำซุปนะคะ น้ำซุปจะเยียวยาทุกคนได้นะคะ เพื่อความลดความเผ็ดลงนะคะทุกคน
เฮ้ยเป็นอะไร
เฮ้ย ยังไม่ได้กินเลย
ไม่จำ
เหม็นใครหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
อ่ะลุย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 
ฉุนพี่
แม่ตักให้หนูหน่อย
อ่าโอเค มารีบอกตักให้หนูหน่อยตักให้หนูหน่อยนะทุกคนตักให้
อืม
อืม
มารีหน่อยนะ
น้ำซุปอร่อยมากเน้นเน้นเน้นน้ำแม่เน้นน้ำ
เอาน้ำใช่ไหมโอเคน้ำซุป
<laughs> น้ำซุปแต่เน้นเน้นฝักอะไรอย่างเงี้ย
เอาน้ำซุปมันต้องมีกลมกลมไงลูก
อืม
อืม
นี่อ่ะมารีแล้วร้อน
เดี๋ยวจะชิมคำแรก
โอ้ยร้อนเร็วร้อนร้อนอ่ะอ่ะ
เวอร์แล้วแม่
กินไข่แล้วกัน
อื
กินไข่แล้วกัน
ม
อืม
ของแม่ต้อง
อืม
น้ำปลาเหยาะแล้วกันทุกคนเนี่ยน้ำปลาพริกน้ำปลาแบบพริกขี้หนูสวนนะคะทุกคนอันนี้ก็เผ็ด
อร่อยเนี่ยขนาดยังไม่ได้ปรุงเลย
พอแรงละ ใช่ไหมอืมคุยแบบนี้แล้ว
ครับผม อืม
ลุย อืม
อืม
ยิ่งมีน้ำซุปร่องคอด้วยหลวยน้ำซุปไหม
อร่อยอ่ะลุย
อืม
อืม
ไอ้หลุยน่าจะกินได้เพราะมัน
อันนี้ถาดใหญ่ประมาณถ้าไปขายได้ประมาณแปดร้อย
ใช่เหรอ หมูหมูหมูแพงนะหมูลุงตู่แพงนะ
อันนี้แม่ใส่หมูตั้งเยอะหนูเห็นอยู่หมูก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท
อืม อืม
ประมาณห้าร้อย
อืม
ใช่หรอ
อืม
ใช่นะหลุยไม่รู้เลย
ผมไม่รู้
หมูแพง
หมูมันขึ้นแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
หมูลุงตู่เนาะหมูลุงตู่แพงอยู่แล้ว
ใช่
อืม
หมูคนรวย
มีไข่ด้วยไข่ยางมะตูม
ขยะมาตูม
อืม
คนดูไปทำตามนี้แต่คนดูทำตามก็ไม่ต้องทำเยอะก็ได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่
ทำกินอยู่บ้านก็ทำธรรมดาแล้วก็ทำ
อันนี้แม่ทำคลิปแบบว่า เอฟ ซี บอกแม่ว่าแม่แหม่มทำกะเพราหมูสับให้หน่อยเพราะว่ากะเพราหมูสับกะเพราคนรวยอยากเห็นแม่แหม่มทำกะเพราเมนูอาหารคนรวยอะไรอย่างเงี้ยเออแม่ได้จัดให้เลยเป็นไง
มีฝักด้วย ถ้าคนดูอยากทำน้ำซุปด้วยอ่ะ
ก็เอาโครงไก่ก็ได้เอาน่องไก่น่องนึงก็ได้นะคะแล้วก็ หัวไชเท้า
อ๋อ
นะแล้วก็คนอซุปแค่นั้นจบอืมกลมกล่อมนี่เห็นไงใช่
เนาะมาต้มทิ้งไว้แล้วก็ทำกะเพรา
นี่ไง อร่อยไหมล่ะเนาะไม่ได้อวยนะเนี่ยเรื่องกินอร่อยด้วย อืม
อร่อยมาก
อืม
พริกน้ำปลาหน่อยละกัน
อืม แต่ว่าพอดีแล้วนะไม่ต้องใส่พริกน้ำปลา
โอ้ ก็เพื่อคนดูไง พริกขี้หนูสวน
อืม
ลุย
ก็พี่ลองซดน้ำไปนี่เลยเท่าไหร่อ่ะ
อืมนะน้ำมันก็
ไม่มันนี่มันมันจะเริ่มหายร้อนแล้วตรงในนี้
อือหือควันอยู่เลย ยั่วๆเลยค่ะ
อร่อยจ้า
อร่อยไหม
ยั่วๆเลยค่ะ
อร่อย
ยั่วๆเลยจ้า
แล้วแม่แล้วแม่เองได้ดูช่องนี้บ้างไหมเนี่ยแม่
ดู
เอาเขาดูด้วยเหรอแม่เราอะ
ใช่แต่แม่ทำกับข้าวไม่เป็น
ฮะ
แม่ทำกับข้าวไม่เป็น
สาระ
ใช่
โอ้โห
อยากอยากแม่ทำเป็น
ถ้าอยากอยากให้แม่ทำเป็นต้องมาดูที่ช่อง
ครัวอีแหม่ม
อ่า อยู่เป็นนะเราเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
อืม
อืม
แบบว่า
อืม
คนร้อน
อืมร้อนไง
ทุกคนครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าแบบดิเครดิตร้านแก๊ปอะไรนะทุกอย่างทุกจังหวัดเลยเนี่ยหนูสั่งแก๊ปอะเป็นบางร้านบางทีแบบสั่งกะเพราแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยหนึ่งอะ แบบกล่องละร้อยแม่ได้หมูแบบหน่อยหนึ่งเอง
เราเข้าใจคือแบบวัตถุดิบของแพงยุคลุงตู่ต้องเข้าใจนะทุกคนเนาะกำไรไม่ได้มากมายเลยค่ะทุกคนแม่เข้าใจฮะ
แนะนำมากินไก่ดีกว่า แนะนำมาตอนแนะนำแบบให้เขาขายกะเพราไก่แบบเยอะดีกว่าเนาะ
อ๋ออันนั้นก็แล้วแต่คนชอบบางคนเขาแบบกินเขาเขากินหมูเนาะเขาก็ไม่แพงเขาก็กินถึงแพงเขาก็กินอ่ะเนาะคือ คือคนเขากินหมูอ่ะเขาไม่กินไก่อย่างเงี้ยนึกไหม
อืม ต้องแนะนำไง
อืม
อืมอร่อยสัส
ไอ้ไอ้ไอ้หลุยอร่อยน้ำซุปอ่ะเพราะมันไม่เผ็ดไง
ต้องสดตอนแบบอยู่เจ็ดโมงเช้าเงี้ย
อุ้ย
อืมเนาะกินช่วงหนาวๆน้ำซุปอย่างเงี้ยอร่อย
ฮะ
อืม
น้ำซุปเยียวยาเราได้
ผัก เยอะมากเลยนะเนี่ยผักแบบ
เออ
ในกล้องมันอาจจะมองแบบรู้ไม่รู้ว่าดูเยอะไม่เยอะนะครับแต่ว่าจริงๆมาดูหน้างานอย่างเงี้ยเยอะมาก
เยอะไม่พออืม
โอ้ยไก่เปื่อยเลยเนี่ย โอ้
อืม
อืม
หลุยเป็นไงเข้าปากเลยค่ะไป
อืมอืมดูมีมะนาวด้วย
ลุย
ครับผมโคควรมะนาว
อืม
ว่าแล้วหน้าตาดี
อืม
มาด้วยมะนาว
บอกว่าคนกินมะนาวอ่ะ
อืมทำไมมะนาวเค็มอย่างวะ
อืม <laughs> ก็มันแช่น้ำพริกน้ำปลาบ้า
อืมอร่อยไหม
อืมอร่อย
เท่าไหร่จะบอก
น้ำซุปอีก
ผมอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ดีมากินต่อจุกเลย
เออลุยลุยลุยมันกินเผ็ดไม่ได้
จุกมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ดีศูนย์ดีศูนย์มามาชิม
โอ้โหย
ฝีมือเชฟครัวอีแหม่มมาเนี่ย
ผมกินน้ำซุปอย่างเดียวได้ไหม
อันดับแรกน้ำซุปได้ <laughs> รู้ว่าที่สุดกินเผ็ดไม่ได้ทุกคนแต่ว่าเอาใจช่วยใช่เพื่อเพื่อคนดูเพื่อ
ผมลองเลยเพื่อแม่เพื่อแม่วันนี้
เอฟ ซี เนาะอ่าอ่ากินนิดหน่อยคำสองคำก็ยังดี
อืม ลองลองชิมดู
มา
แต่แต่ผมแต่ผมชอบนี้
ฮะ
ไม่ผมชอบผมชอบกระเทียมใช่
อ๋อกระเทียมกระเทียมอันนี้กระเทียมโทน
เอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้อิ่มอะไรนะมันกินได้เรื่อยๆถ้าคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้วอ่ะเนาะ
ใช่เรื่อยๆเลย
อันนี้เราแบบกินพอเผ็ดปานกลาง
มีกระเทียม
อันนี้แม่ก็ซัดเผ็ดมาแบบแต่ไม่ไม่เผ็ดมากเท่าไหร่
เผ็ดนะเพราะว่ามีพริกแห้งด้วย
กระเทียมครับ
ไอ้หลุยมันบอกไอ้บูชอบบอกว่า
เอาอะไรไหม เอ้ยคุณไหวไหมเนี่ยโอ้โหคนกินเผ็ดยังเมือกแตกเลย
ไหวไหว
ผมลองเลยหนึ่งสองสาม
อ่ะลุย น้ำซุปจะเยียวยาเราได้
อืม
ลองชิมน้ำซุป
ตักเลย ตักเลย น้ำซุปจะเยียวยาเราทุกอย่าง <laughs> เพราะเราเผ็ดไง
โห
น้ำซุปอร่อยไหมแม่ผมทำลองทำลองชิมดู
อืม
อืม
อร่อยมากครับ
อืมอร่อยอร่อย
น้ำซุป
อืมไก่ก็มี น้องไก่
ยอป่ะเนี่ย
จับน้องไก่ไม่ได้เดี๋ยวไป
ยอป่ะเนี่ย
อร่อยอร่อยจริงครับอร่อยจริง
อืม คุณโน้ตแต่คุณยอ
พริกน้ำปลานะคะแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป
แต่แม่พร้อมกันแล้วหนึ่ง
มาลุย
สองสาม
ปิ้ง ไปเข้าปาก
แบบลองชิมน้ำซุป
อืม แม่ทำเพื่อคนดูไง
อันนี้คือเราถ้าถ้าเราใส่ พริกแห้งมันก็จะเพิ่มเผ็ดกลิ่นขึ้นใช่ไหมครับอืม
ความใช่ความเผ็ดอีก คือ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าเอาเผ็ดๆแกล้งมารีด้วยอะไรเงี้ยอืมเอามารีให้ปากห้อยไปเลยอะไรเงี้ยแม้มีคนคอมเมนต์มา
อ๋อ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาแม่ก็ทำตามบอกให้ทำกะเพราก็ได้ผัดกะเพราคนรวยยุคลุงตู่
อืม โอ้โหยุคลุงตู่ด้วย
ชื่อนี้พี่ชอบ
ใช่
<laughs> ชอบอะไร
แพงกว่ากุ้งแล้วอ่ะ
แม่หนูหนูไม่ไหวแล้ว
ดิไหวไหมเราพอแล้วเนาะเห็นรู้สึกว่า
ให้คนดูด้วย
ปากแดง
ได้ฮะ
เดี๋ยวให้มารี กะ ดีซูนปิดคลิปให้แม่หน่อย
ได้ฮะ
อ่า
โอเคครับทุกคนผมก็อิ่มแล้วนะครับแม่อิ่มยัง
อิ่มแล้วเนาะอ่า
พี่นี่อิ่มยังอิ่มครับ เยอะมากถามว่าไอเนี้ยไม่ได้เอาทิ้งนะเว้ยคือแบบทุกคนเดี๋ยวพวกทีมงานใครคิดไว้
เดี๋ยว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 หลังไมค์กินต่ออีกอ่
ใช่ครับ
ใช่ซาต่อย
าซัดต่ออีก
แต่เนี้ยก็แบบ
แนนด้วยแนนมาด้วยวันนี้
ก็ผมไม่ไหวแล้วจริงๆเอาเอาจริงๆผมไม่ไหวแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
อ่า
คอมเมนต์ใต้คลิปแม่ผมมาด้วยอยากให้ทำอะไรต่อไป
ใช่คอมเมนต์มานะคะทุกคนว่าคลิปต่อไปจะให้แม่แหม่มทำอะไร ให้กินให้ดูไป คอมเมนต์มาแม่แหม่มจะจัดให้เลยค่ะทุกคน
ครับผม
ไม่ไม่จำเป็นต้องเผ็ดเสมอไปใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ใครที่คอมเมนต์มาบอกว่า ให้ทำผัดกะเพราคนรวยแกล้งมารีเอาไปเผ็ดแม่แหม่มก็จัดให้แล้วนะทุกคนเป็นไงละปากห้อยไปเลยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย